Global, Dynace Global, Dynace Global,
ก็มาโดดเด่นถ้าเทียบกับธุรกิจอื่นนะครับที่ท่านได้มาทีมสินค้าแห่งน้อยนิดนะครับ
Dynace We deal with confidence.
หลายคนณห้องแห่งนี้นะครับที่
Dynace Global,
นะครับ ได้ผ่านการใช้สินค้าแล้วก็ประทับใจนะครับมีผลลัพธ์ที่อย่าง
we deal with so much confidence.
ชัดเจนนะครับ
Come and join us now.
ขอเสียงปรบมือให้กับผลิตภัณฑ์ของ ไดแนโกลบอลของเราด้วยนะครับ
Come and join us.
และสำคัญนะครับต่อยอดเมื่อสินค้าดีแล้วยังไงครับเราส่งต่อนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเงินใช่ไหมครับจากผลิตภัณฑ์ที่สุดยอดนะครับการเปิดใจอุปสรรคจะมากมายขนาดไหนเท่าไหร่แม่ไม่เคยย่อท้อนะครับและคุณแม่ก็อีกท่านหนึ่งนะครับที่ขาดไม่ได้นะครับผู้ที่มีความมุ่งมั่นนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นไอดอลนะครับในทีมของ Dynace Global Thailand ของเรานะครับขอเสียงปรบมือกันกับท่านสตาร์พิมมณีภูเดชนะครับไม่รู้ว่าท่านอยู่ไหนนะครับโอเคนะครับถือว่าเป็นบุคคลสำคัญในการที่จะสร้างทัพทีมนะครับเข้าสู่ความสำเร็จนะครับย้อนไปบรรยากาศเมื่อวานนี้นะครับ ทุกท่านทุกคนคงได้เข้าไปหมดนะครับได้เข้าไปไหมครับเมื่อวานนี้นะครับครับทุกคนเนาะใครที่เข้าไปขอยกมือนะครับยกมือขึ้นนะครับยกมือขึ้นอาเจ็บนะครับสุภัฒน์ขอเสียงปรบมือ
ธุรกิจไดนัสเครือข่ายนะครับที่ขายผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับอะไรมากนะครับแล้วทำไมมีคุณแม่แม่คุณพ่อพ่อคุณพี่คุณป้าคุณอาเข้ามาทำไดนัส สุขภาพดีแล้วมีรายได้จริงไหมนะครับวันนี้เรา ไหนๆเราก็มาแล้วนะครับก็เปิดโอกาสตัวเองนะครับให้ได้รู้จักกับธุรกิจไดนัสนะครับจะได้อย่างน้อยบอกว่าเสียเวลาวันนี้อยากจะรู้ว่า ไดนัสให้อะไรกับเราบ้างนะครับแล้วก็สลับ ท่านเก่าเป็นคนเก่ามาเกิน1วันแล้วมีไหมครับเกิน1ครั้งแล้ว ขอมือหน่อยครับขอมือหน่อย ที่ยังไม่ยกมือนี่คืออะไรครับไม่ใช่คนเก่าแล้วใช่ไหม ใช่ไหม ครับขอเสียงปรบมือให้ตัวเองด้วยครับ อ๋อนะครับ ไหนครับเชิญครับตอนนี้จะพูดมากพูดน้อยไม่ได้อยู่ที่คนขึ้นแล้วนะอยู่ที่พิธีกรแล้วนะครับ ขออนุญาตสวัสดีครับแล้วก็ขออนุญาตแนะนำตัวคุณพี่มาจากที่ไหนใครเป็นคนเปิดโอกาสให้รู้จักกับไดนัสกบอนแล้วเมื่อวานนี้ อยู่ในบรรยากาศด้วย รู้สึกประทับใจอะไรบ้างขอเรียนเชิญครับ
ขอบคุณค่ะ ที่เขาให้ไมค์มา คืออันนี้เนี่ยนะคะ ในไลน์มีค่ะ แต่ไม่ค่อยได้เข้าห้องเรียนเป็นนักเรียนที่เกเรค่ะ คุณครูอัชราเนี่ยจะดุอยู่เรื่อยเลย บอกว่า นักเรียนรัตนาเนี่ยไม่ค่อยเข้าเรียนเลย แต่บางวันเปิดก็ฟังบางวันก็ไม่ได้ฟัง แต่คุณกันกันเนี่ยก็จะไลน์เรียกให้เข้าห้องอยู่ทุกวันนะคะ เข้าค่ะ เรียกทุกวันน่ะไลน์แต่ไม่ได้เข้า บางทีพอนึกขึ้นได้อ้าวหมดเวลาแล้ว พอถึงเวลาจะนั่งจับโทรศัพท์เนี่ยจบแล้วค่ะ อันนี้ก็คือพูดถึง Dynace เนี่ยนะคะ ตอนนี้ไม่ต้องให้ดาวแล้วค่ะ78 2 ปีก็จะ80แล้วนะคะ ก็ สุขภาพยังเดินตรงหลังตรงแข็งแรงอยู่ตามนี้ค่ะไดแนสหมดไป6 กล่อง
ตัวทานตัวไหนครับคุณแม่ครับคุณพี่ครับ
โรเซนต้าค่ะโรเซน
โรเซนต้า
เดี๋ยวข้างหลังเรียกแม่เดี๋ยวจะไป
ครับครับคุณพี่ครับ
คุณพี่คุณน้องเนี่ยมันดูมันยังเป็น close up ใกล้ชิดกันดีกว่านะคะคือตรงนั้น
ได้ครับคุณพี่
โอเคคุณน้อง เรียกคุณน้องนะคะเรียกคุณน้องคือตรงนั้นตอนนี้พูดถึงโรซันต้าเนี่ยนะคะก็ประทับใจแล้วก็ทำนะคะก็ได้ช่วย upline ก็คือน้องอัชราค่ะเขาเป็นพี่เลี้ยงคอยดูแลก็อยู่แค่แพลตินัมยังไปไม่ถึงดวงดาวนะคะก็จะพยายามว่าปีนี้จะพยายามให้ถึงดวงดาวแล้วกะให้ได้ดาวสัก 2-3 ดวง นี่มันก็เรียกว่าเป็นความตั้งใจนะคะว่าจะทำตรงนั้นยังไม่รู้ว่าจะไปถึงหรือเปล่ายังไม่รู้เลยอย่าเพิ่ง
ถึงค่ะถึง
ขอบคุณมากนะ
เขาบอกว่า
ขอบคุณนะ
ถ้าเป็นแม่กับคุณยายอาจจะไม่ถึงแต่บอกว่าไหนๆก็อัพมาเป็นคุณพี่แล้วอ่ะยังไงก็ถึง
โอเคค่ะนะคะตรงนั้นนะคะบริเวณนี้นะคะ มีความประทับใจมากเลยนะคะเรารู้แล้วว่าคนภาคเราเนี่ยมีความอบอุ่นให้ความเป็นกันเองนะคะเข้ามาแล้วมันมีขอโทษนะคะภาษาอังกฤษนิดนึง warmly อบอุ่นค่ะนะคะคือเข้ามาแล้วทุกคนเนี่ยต้อนรับกัน โอเคนะคะคือไม่มีอะไรเลยอ่ะนี่คือความประทับใจที่เข้ามาจริงๆจากอีสานไปหลายปีแล้วนะคะ เริ่มพื้นฐานเนี่ย เติบโตที่สุรินทร์ นะคะแล้วก็ไปอยู่กรุงเทพ 40 ปีจบแล้วก็ไปอยู่เมืองกาญจนบุรี นะคะคือที่ได้มาไกลที่สุดที่กาญจนบุรีแล้วก็ ไปสิกลับมาอีกเลย
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณพี่มัดด้วยครับ เห็นไหมครับ โอ้สุดยอดเลยนะครับ เพราะว่าท่านไปรับท่านประธานที่สนามบินมีโอกาสได้พูดคุยส่วนตัวนะครับก็เป็นลาภให้พวกเราด้วยนะครับ การครับพี่อัชราเข็มภูสิทธิ์ครับสตาร์คนเก่งคนสวยของเราทุกเช้ามาก็จะได้ยินเสียงนี่ครับที่เราได้ยินเสียงเจ้าเจ้าเจ้าอยู่นี่แหละครับสุดยอดพิธีกรสุดยอดวิทยากรหลายๆท่านอยากเจอหน้า ทำไมข้อมูลแน่นจังเลยทำไมพูดเก่งจังเลยนะตื่นเช้ามาถ้าไม่ได้ฟังเหมือนขาดอะไรไปในชีวิตนะครับขออนุญาตพี่อัชราแนะนำตัวนะครับที่เข้ามาธุรกิจ Dynace Global แล้วก็เมื่อวาน2วันที่มาอยู่ขอนแก่นได้เข้าบรรยากาศด้วยนะครับได้มีโอกาสได้สัมผัสพูดคุยกับท่าน CEO ของเราด้วยก็อยากให้พี่อัชราเล่าความประทับใจสักนิดนึงครับผม
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ MC ทุกคนค่ะ ก็สวัสดีทุกท่านค่ะนะคะ ที่สำนักงานขอนแก่นบริษัท Dynace Global ของพวกเรานะคะอัชราเองก็เพิ่งมาขอนแก่นเป็นครั้งแรกอะค่ะ ตั้งใจมาตั้งนานแล้วค่ะ แต่ไม่มีโอกาสนะคะ ครั้งนี้ก็ขอบคุณทูสตากันกันนะคะ ที่มีทริปดี ที่มีโปรเจกต์ดีๆนะคะที่ให้มาพบกับผู้บริหารค่ะนะคะ พอมาเจอที่สำนักงานขอนแก่นนะคะก็ความประทับใจก็เริ่มจากตรงนี้ก่อนอัชรามารถไฟค่ะทุกท่านนะคะไม่เคยเดินทางโดยรถไฟชั้นสองวาดภาพไว้สวยหรูเลยล่ะโอ้ my god มันไม่สถานีก็ยิ่งโอ้มันมโหฬารอะสถานีใหญ่โตมากนะคุณสตาร์กันการจะติดภารกิจก็ติดไปเถอะค่ะแต่ฉันรอได้ว่าฉันมีความสุขกับสถานีแล้วล่ะนะคะเนี่ยค่ะแล้วพอมาที่สำนักงานแล้วก็ยิ่งประทับใจค่ะนะคะว่าเราเคยเห็นแต่ในรูปนะคะเราเห็นแต่ในรูปอย่างเดียวและเห็นกิจกรรมออนไลน์นะคะจากออนไลน์ที่แม่ๆเข้าทุกวันอังคารทุกวันศุกร์วันพฤหัสและวันอาทิตย์นะคะก็ยิ่งประทับใจแล้วพอมาเห็นจริงเจอจริงวันนี้ก็ใจฟูตื่นเต้นแล้วก็ตบมือต้อนรับกับทุกท่านด้วยค่ะนะคะ ส่วนบางเจ้าของมีอย่าเพิ่งให้นะคะคนที่ปฏิเสธเรารอนิดนึงสัก 2-3 วันเดี๋ยวติดต่อให้ค่ะแต่ไม่เราอยู่ในกระเป๋าฉันนี่แหละรอนิดนึงโอนเงินมาใน2 วันโอนเงินมาของมาแล้วค่ะของมาของไปนะคะเนี่ยค่ะเราทำตรงนี้เรามีความสุขแล้ว
ขอบคุณครับขอเสียงปรบมือดังๆให้ ตาสิเกตของเรา
ขอเสริมอีกนิดนึงค่ะ อันนี้เรื่องภาษาอังกฤษ
แนะนำพี่ๆนะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันกฤชนิภาคำไร้นะคะ มาจากจังหวัดเลยค่ะ เป็นสายงานของคุณแม่วัชรมนนะคะ ก็
เป็นไงบ้างครับมารอบนี้
รู้สึกประทับใจมากค่ะ มาถึงก็เกือบมาไม่ถึงคือ มา ตอน
ดีแล้วบอกต่อ แล้ววันนี้นะครับ001นะครับอัพกันของเราก็เรียนเชิญ CEO ของเราเข้ามานะครับมีแล้วก็วันที่ 24 ก็เป็นปาร์ตี้นะครับสำหรับสตาร์นะครับแล้วก็ วันที่ 25 ที่เราผ่านมาก็คือเมื่อวานนี้ก็อยากให้หลายๆท่านได้ซึมซับได้เจอบรรยากาศวันนี้เมื่อวานนี้แค่ 300 คิดว่าถ้าปีหน้า 2,000 จะได้ไหมครับ ถ้าได้ขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยครับ คิดว่าสวัสดีครับพี่เจ๋วแบบว่าขออนุญาตแนะนำตัวครับ แล้วก็ประทับใจในบรรยากาศเชิญครับ
ตื่นเต้นนิดนึงนะคะ ขอแนะนำตัวค่ะ ชื่อวรุณีโบราณหรือที่ทุกคนรู้จักในนามคือแจ๋วแหววค่ะ เดินทางมาไกลนิดนึงที่จริงเป็นคนจังหวัดเลย แต่พอดีอยากประสบความสำเร็จและอยากหาประสบการณ์ทางเหนือก็คือเราไปเจอ คนเหนือคือมีคนป่วยเยอะ แต่ว่าเรายังต้องศึกษา แต่ละคนก่อน เราก็เลยแบบว่าต้องไปอยู่แบบ ชาวบ้านธรรมดานะคะไปอยู่แบบ อยู่กินกับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราไม่รู้ว่าเขาป่วยโรคอะไรอะไรอย่างเงี้ยเราจะรู้ แล้วเราก็ ต้องพยายามตัวเองว่าฉันต้องมาให้ได้วันที่ 24 25 นะคะ
ท่านโค้ชไดมอนด์ลี
ท่าน โค้ชไดมอนด์ลีค่ะ เจอตัวจริงก็ประทับใจแบบเขินก็ยังไม่กล้าถ่ายรูปกับท่านค่ะ นี่แหละก็คือความประทับใจและก็ขอบคุณ 001 คืออัพกันและ ท่านไผ่พลมากๆค่ะ และแม่ๆทุกคนคนจังหวัดขอนแก่นด้วยค่ะ พี่ๆทุกคนจังหวัดขอนแก่นและพี่
ครับก็ สวัสดีทุกคนเลย นะครับเนาะก็ ชื่อนนท์ก็มีโอกาส ทักทายแต่อยู่ในห้องไลน์เนาะ คงให้จำหน้าจำตากันได้บ้าง ครับก็โดยการแนะนำของท่านอาจารย์กัญญพักภูเชียงทองเนี่ยนะครับ แต่ว่า วันที่เข้ามาเนี่ยกับวันจะไปทำงานมันวันเดียวกันพอดีเลย รับปากเขาจะไปทำงานที่กรุงเทพก็เลยอ่ะงั้นไปทำงานก่อน ให้เขาสัก 5-6 เดือนแล้วค่อยกลับมาทำในเนี้ย โกบอลร่วมกับพวกเราก็ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวนะครับพูดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ <laughs> ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับพี่นนท์ครับ
ทุกปีเลย
คุณพี่นี่
สุดยอดเลยวะ
ค่ะสวัสดีจ้า อยู่ในห้องมีพี่อย่างเดียว
พี่อย่างเดียว
อยู่หลังขั้วแม่ว่าเป็นหยังก็ได้ยินหลาย ถ้าดีใจเนาะเอาอีสานมาฝาก มานี่คุณพี่มาจากกันจังหวัดกาญจนบุรีมื้อนี้หัดให้บอกอีสาน พอบ้านมันข่อยได้นี่ว่าซั่นว่า ได้หลายคนอยู่ ดีใจเนาะพี่คมคำ บัดที่นี่จักน้อยเก่าชื่นชมเนี่ยชื่นชมบ่มีสื่อบ่ได้พี่คมคำนั่น ถ้าดีใจมากๆนี่นะคะดีใจยิ่งดีเมื่อวานนี่ตื่นเต้น ว่าหน้าจกตาหลายรอบที่ส่วนสิออกบ้านได้
ผู้ใดคนแนะนำอ่ะ คือสี่ไปทั้งคนตั้งหลายคนอ่ะ
สตาอันเสียมุเจ้าเฮียมุเจ้าน่ะ
โอ้
ว่าคุณ
ว่าที่วันสตา
ว่าที่วันสตาคุณทิมนีผู้เดชนะคะแล้วก็ อันคุณพี่บุญสงค์นะ คุณพี่บุญสงค์นะคะแล้วคุณพี่บุญเดือนนะคะ001คันบ่มีบุญบ่รู้จักคนนี้เลยค่ะ ส่วนยากๆเนาะคนเนาะแต่ว่าประสบชีวิตแต่ว่าคนสิพาไปไหน ป่านนี้ปันมาแล้วปันว่าอยากบอก คุณน้องอัชนานะคะ สุดยอดเอาสุดยอดสุดยอดทุกอย่าง
ขอบคุณครับ เดี๋ยวจะแปลให้ฟังนะครับ เป็นคุณพี่อยากจะรู้นะว่าเป็นอย่างที่แห้งดีแท้ ผู้ใดได้เห็นวิดีโออันเพิ่นเต้นกับฝรั่งอ่ะ เดี๋ยวสิเปิดให้เบิ่งนะครับเด้อ ว่าคุณมีผมถามผู้ใดบ่เคยฟังสอยแต่ผู้นี้บ่ต้องฟังได้สอย
ฟังสอยแน่ฟังสอยแน่
อ่ะคุณมีผมถามเชิญครับอยากจะเล่าประสบการณ์เอาอยากแค่ความรู้สึก2 มื้อที่ผ่านมานี่แหละกับวันที่24เนาะมาร่วมงานปาร์ตี้แล้วกัน เมื่อวาน25 2 มื้อได้เจอท่านประธานบริษัทมีความรู้สึกจังได แล้วก็ที่สำคัญสตาร์กับวันสตาร์สิเกิดย่ำไหนเจอCEOขนาดนี้แหละก็ให้ฟังแน่ ใช่ครับคุณ
สวัสดีค่ะ คุณพี่คมขำเนาะค่ะ อยากชื่นชมกับมีผู้เดียวนี่แหน่บัดนี้อยากหัวก็มือหนาจ้างกับบ่มีผู้เดียวแม่นบ่ บัดนี้จังซี่เนาะค่ะความประทับใจ ก็ได้ไปแนะนำมาเบิ่งบรรยากาศนี่ล่ะ2 มื้อแต่ว่ามื้อวันที่24กับเพิ่นก็บ่ให้ผู้ใดมาเนาะเพิ่นก็มาเอิ้นเอาแต่ผู้เดียวเนาะชื่นชมอ่ะบัดนี้ได้มาพอแล้วแล้วมาพอแล้วแล้วไปโฆษณาบัดนี้วันที่25มาบักหลายเด้ผู้ใหม่ๆบ่ทันได้รหัสก็มาแม่เอา เพราะว่าไปเว้าสู่เพิ่นฟังแล้วเจ้าของเพิ่นอยู่ต่างประเทศก็มาได้เห็นหน้าเห็นตามันแม่นอีหลีสินค้าก็ดีอีหยังอีหยังก็ดีจังซี่แม่นอีหลีบัดนี้ชื่นชมจ้างก็บ่มีผู้เดียวเพิ่นมาฟังแล้วแล้วชื่นชมแล้วนี่กำลังแตกแล้วก็บ่มีแต่คุณพี่คมขำคนเดียวเด้อมีหลายๆคุณพี่ก็แล้วกันละมื้อหน้าแต่ว่าสตาร์นี่บ่เกิน3 เดือนดอกสตาร์
ขอบคุณครับพี่คมขำนะครับสุดยอดเลยครับ เหตุและผลทำให้ลูกค้าทานแต่หลักๆนะครับวันนี้เราจะเป็นต้องรู้ทั้งบริษัท รู้ทั้งสินค้า และที่สำคัญการพัฒนาทีมพัฒนาองค์กร องค์ประกอบ3อย่างที่ขาดไม่ได้เลยคือเรื่องของสินค้าแผนรายได้นะครับแล้วก็ เรื่องของบริษัทนะครับเราเห็นวิสัยทัศน์ผู้นำแล้วนะครับแล้ว นวัตกรรมต่างๆที่ท่านนำเข้ามาวันนี้เรามั่นใจไหมครับที่เห็นบรรยากาศเมื่อวานเห็นผู้นำเรามั่นใจขึ้นบ้างไหม มั่นใจกว่าเดิมไหม
มั่นใจกว่าเดิม
ว่าจะ บุคคลท่านนี้แหละทีมนี้แหละนะครับทีมผู้บริหารเหล่านี้แหละที่จะนำทัพนำทีมนำพวกเราไปสู่เป้าหมาย คิดว่าประเทศไทยจะเป็นอันดับหนึ่งใน Dynace Global ได้ไหมครับ ถ้าได้ขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยครับ งั้นก็ผมขออีกสักท่านหนึ่งแล้วกันเนาะนะครับเพราะว่ามีท่านที่เข้ามา ครั้งแรกด้วยก็จะได้ เปิดบริษัทให้ดูแล้วก็เรียนเชิญอัพไผ่นะครับ แม่ทัพแม่ทีมของเรามาคุยเรื่องสินค้านะครับแล้วก็ผมจะต่อด้วยในเรื่องของ แผนรายได้นะครับก็ขอเรียนเชิญคุณพี่ครับเรียนเชิญแนะนำตัวนะครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะชื่อบุญเหลือนะคะผู้เปิดโอกาสทางธุรกิจคือแม่คมขำและก็แม่บุญสงค่ะ
ครั้งแรกที่เข้ามาใน Dynace นะคะ ก็ประทับใจ คุณพี่ท่านทุกท่านเลยค่ะว่าคุณพี่ทำไมถึงสวยกันทำไมสุขภาพดี ทุกท่านมีปัญหาสุขภาพ แต่ทุกท่านมีใจอะ ใจทุกท่านที่เข้ามาเรียนรู้และพัฒนาตัวเองส่งต่อ และก็ไม่อายด้วยบริษัทเราใหญ่ขนาดนี้เราก็ไม่อายใช่ไหมคะ แล้วก็งานเมื่อวานก็ประทับใจที่ CEO ของเรานะคะ หล่อไหมคะทุกท่าน หล่อ ทุกท่านก็ตอบเสียงเดียวเหมือนกับคุณเหลือเลยเพราะว่าหล่อที่สุดเลยนะเมื่อวานนะคะคุณเหลือก็ไปยกมือไหว้แล้วก็ลากแขนมาเลยนะคะขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ ยกมือไหว้เราไม่รู้หรอกว่าเขา อะไรยังไงแต่เราสัมผัสได้ว่าเขาให้ความจริงใจกับเรา เป็นกันเองกับเราดูแววตาของท่านเรารู้สึกว่ามันมีความประทับใจแล้วก็บริษัทมันเติบโตขนาดนี้ แล้วเราเป็นใครล่ะท่าน CEO ใหญ่ขนาดนี้มาถึงที่ของเราอย่างนี้แล้วเราจะไม่ทำอะไรเลยเหรอ ทุกท่านพี่ๆทุกท่านยัง เข้ามาแบบนี้แล้วเราเป็นเด็กเพิ่งจะเข้ามาเป็นรุ่น1รุ่น2รุ่น3แต่ทุกท่าน คุณเหลือก็เชื่อค่ะว่าบริษัทของเราจะเติบโตไปอีก1ปี2ปี และก็เติบโตไปอีกร้อยๆปี แล้วคุณเหลือยัง จำ CEO ท่านได้บอกว่าเราจะสตาร์ทอายุของเรา เราจะไม่เป็นคนแก่ 86 แต่เราจะเป็นคนที่อายุน้อยร้อยล้าน และก็มีความสุขสุขภาพดีต่อไปนะคะ
อยากเล่าอยากฟังความรู้สึกความประทับใจครับ เชิญครับ
ค่ะเพิ่นเอิ้นพี่จับมือ ค่ะสวัสดีค่ะ พี่วงเดือนพลเกินค่ะ ที่ บ้านคำแก้วอำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์ขออนุญาตเด้อพี่ใหญ่ เพราะว่าอยู่นี่ มีเพิ่นเป็นพี่ผู้เดียวเลยค่ะนอกจากนั้นเป็นเพื่อนกันและน้องแม่วงเดือนทั้งนั้น เนาะ มีผู้เดียวขออนุญาตเพิ่น แม่วงเดือนอยู่ ห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์ เข้ามานี่ มีผู้แนะนำ กับอาจารย์ชาติชายกองเพชรที่อยู่ สารคาม เชียงยืนสารคามขอบคุณเพิ่นค่ะที่ได้เข้ามา น้องบุญสงและลูกพินมณีภูเดชค่ะ
แล้วเมื่อวานแม่อยากทราบบรรยากาศเมื่อวาน
ว่าแม่ตั้งหมู่บ้านแต่ว่าที่24แล้ว
ครับ2 วัน
บุกเข้ามาเนาะ มืดมืดดำดำพากันเข้ามากับลูกอีกข้างหนึ่งที่ได้มาจากข้าวแก้วประกอบขอบใจลูกผู้นี้อีกหลายๆที่เป็นผู้เข้ามาที่ผ้าเข้ามาแม่ว่าขับรถก็เป็นผ้าเข้ามานี่กับ ลูกหนูเดือน บุญลาภนี่ผู้หนึ่งที่ผ้าเข้ามา ออกจากที่มานี่เนี่ยก็เป็นลูกผู้นี้ที่พาขับรถไปหันไปนี่ย้อนลูกผู้นี้ก็ขอขอบคุณหลายๆขอบคุณไดเนสหลายๆเพราะว่า
ขอบคุณครับคุณพี่ครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ จริงๆแล้วก็นั่งหลบอยู่หรอกไม่อยากขึ้น ค่ะชื่อพักนันท์บุสันเทียนะคะชื่อเล่นชื่อนุ้ยนะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณเอกนัทคุณอู๊ดนะคะจากมหาสารคามที่แนะนำให้รู้จักกับธุรกิจตรงนี้แล้วก็อัคไพพลอัคกัญญพักนะคะขอบคุณทั้ง ทุกท่านเลยค่ะนะคะ ค่ะก็ถือว่าเป็นน้องใหม่เนาะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ จริงๆแล้วตอนเย็นของวันที่ 24 เนี่ยก็อยู่ในเหตุการณ์นะคะแต่ว่าเนื่องด้วยเราต้องกลับก่อนเนาะเพราะว่าท่านมาช้าหน่อยหนึ่งก็เลยได้ทักทายท่านหน่อยหนึ่งท่านประธานทีนี้เมื่อวานเนี้ยนะคะ คนเยอะจริงๆนะคิดว่า คนจะมาไม่เต็มนะทุกโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะทีมงานที่ของเราก็จะมีจากมหาสารคามนะคะมาโต๊ะหนึ่งแล้วก็กาฬสินธุ์โต๊ะหนึ่งแล้วก็ขอนแก่นโต๊ะหนึ่งนะคะก็ต้อง ขอบคุณทีมงานนะคะที่มาจากแพร่คนหนึ่งหมอแอดกลับไปแล้วแล้วก็คุณนงเยาว์กับคุณจรูนนะเดินขึ้นนะคะอันนี้มาจากต่างจังหวัดนะล่วงหน้านะคะก็คือมาจากจังหวัดน่านนะคะมาจากจังหวัดน่าน สมัครวันเดียวกันเลย ประทับใจอะค่ะบอกเลยว่าจริงๆเรามองภาพของประเทศมาเลเซียเนี่ยเราก็มองไม่ได้มองว่ามันเลิศเลออะไรเนี่ยนะคะเราเคยไปมาเลเซียหลายครั้งแต่ว่าเรื่องประสบการณ์ของผู้บริหารโดยเฉพาะประธานบริษัทนะคะคุณแฮร์รี่ทีเนี่ยเขาเป็นคนที่ nice นะเป็นคนน่ารักอ่ะเป็นคนดีคนนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีประสบการณ์เวลาคุยกับเขาเนี่ยเราจะรู้เลยเขาขึ้นเวทีเนี่ยเขาจะพูดอะไรออกมาเนี่ยมันได้ข้อมูลที่เราสามารถต่อยอดได้จริงๆนะคะมีประสบการณ์ตรงจริงๆนะคะส่วน MD ใช่ไหมคะ MD หรือเปล่าคะคุณไดมอนด์โค้ชไดมอนด์ลี
GM
ที่
GM GM
GM ใช่ไหมคะ GM นะไม่ใช่
General Manager
MD นะคะ GM ที่ดูแลประเทศไทย
General Manager
ค่ะ GM ที่ดูแลประเทศไทยคนนี้ก็น่ารักนะคะน่ารักมากเลย เป็นคนที่มีอัธยาศัยที่ดีแล้วก็เข้าใจความรู้สึกของทุกคนที่เข้ามาในงานเมื่อวานเนี่ย ตัวเองนะคะเพิ่งจะเข้ามาใหม่แต่เราก็ได้ไปสัมผัสงานตรงนี้ครั้งแรก รู้สึกว่าคนที่ขึ้นสตาร์เนี่ยนะคะ ก็มีพี่ๆเนาะ <laughs> ไม่ใช่แม่ๆเนาะพี่ๆเนี่ยทำ2 เดือนทำ3 เดือน4 เดือนเขาขึ้นกันแบบเหมือน ทำง่ายมากอะแต่เราเข้ามามองเอ๊ะทำไมเขาขึ้นได้ ครั้งแรกที่ประทับใจสินค้าก่อน เพราะว่าตัวเองเนี่ยมีโรคประจำตัวและอยากใช้สินค้าที่เป็นสเต็มเซลล์แต่พอมาดูแผนการตลาดแล้วคงไม่ใช่แค่เป็นลูกค้าแล้วล่ะ คงต้องทำธุรกิจแล้วนะคะ เพราะว่าตรงนี้มันสามารถตอบโจทย์แล้วก็ทำให้เราสำเร็จได้โดยไม่ยากเลยนะคะ มั่นใจนะคะว่าจะสำเร็จถึงระดับสูงสุดกับบริษัท Dynace Global แน่นอนค่ะ
ขอบคุณครับขอเสียงปรบมือดังๆครั้งให้คุณหมอนะครับ ท่านนะครับ อดีตท่านก็เป็นบุคลากรทางการแพทย์นะครับ ฉะนั้นเรื่องความรู้เรื่องความสามารถเรื่องเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เรื่องเกี่ยวกับดูแลสุขภาพนะครับท่านถือว่าเชี่ยวชาญและช่ำชองเลยและที่สำคัญท่านผ่านงานระบบเครือข่ายเป็นมนุษย์เงินล้านมาก่อนนะครับท่านจะรู้วิธีการว่าเราทำงานแล้วท่านมีโอกาสได้มาใช้สินค้าด้วยตัวเองแล้วท่านประทับใจเป็นสเต็มเซลล์นะครับแล้วก็ท่านมาดูเรื่องของแผนรายได้เพราะว่าท่านทำธุรกิจเครือข่ายมาไม่ต่ำกว่า 20-30 ปีแล้วประสบความสำเร็จขั้นสูงด้วยพอท่านมาเห็นแผนรายได้ของ Dynace Global ท่านจึงเปิดใจบอกที่ผ่านมาบอกว่าท่านประสบความสำเร็จแล้วขึ้นสูงสุดได้พอมาเจอไดนาท่านบอกว่าไม่มีแผนไหนง่ายกว่านี้อีกแล้วถ้าไม่สำเร็จคือไม่ทำ อยากสำเร็จไหมครับ ต้องทำไหมครับ วันนี้เราฟังข้อมูลไปดีทุกอย่างเลย บริษัทก็ดีดีประธานก็ดีดีทีมผู้บริหารก็ดีนะครับสินค้าก็ดีสุดๆนะครับแผนรายได้ก็สุดยอดดีทุกข้อ แต่จะไม่ประสบความสำเร็จเลยคือถ้าเราไม่ลงมือทำนะครับก็ วันนี้นะครับก็เข้าสู่ในช่วงของ แนะนำบริษัทนะครับเพราะว่ามีท่านที่เข้ามาเป็นครั้งแรกด้วยนะครับก็เป็นพันธสัญญาง่ายๆนะครับสำหรับผู้นำของเราทุกท่านนะครับในเรื่องของการสื่อสารนะครับไม่ว่าจะเป็นห้องออนไลน์ห้องออฟไลน์ก็อยากจะให้ทุกท่านนะครับ ปิดเครื่องมือสื่อสารนะครับถือว่าเป็นพันธสัญญาง่ายๆต่อจากนี้ไปเลยนะครับพวกเราผู้นำทุกๆท่านเลยนะครับไม่ว่าจะเข้าในห้องออนไลน์นะครับเข้า OPP หรือเข้าเรียนรู้ต่างๆนะครับถ้าปิดไม่ได้ก็ขอให้ใช้ระบบสั่นนะครับแล้วก็บางครั้งเวลามีทีมงานผู้ ที่เข้ามาฟังครั้งแรกก็อยากจะ เรียนเชิญทุกท่านนะปิดเสียงเพราะแต่บางท่านอาจจะติดภารกิจอยู่ก็ปิดแค่เสียงก็พอเพราะว่าบางทีนะครับถ้ามีข้อมูลมีข่าวสารมีอะไรต่างๆเข้ามาปุ๊บ กำลังฟังข้อมูลว่าทำยังไงจะได้38ล้าน38ล้านพอเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นเป็นไงครับสมาธิหันไปดูที่พิธีกรหรือว่าหันไปที่เสียง หันไปที่เสียงใช่ไหมถ้าอยากให้ความสำเร็จไม่ตกหล่นระหว่างทาง นะครับ ขจัดเงื่อนไขทุกข้อออกไปเหลือไว้แค่ใจเปิดสมองสองตาแล้วก็หู นะครับตั้งใจฟังเพราะว่าไหนๆก็เสียเวลามาแล้วนะครับก็เป็นประชาสัมพันธ์เป็นพันธะเงื่อนไข นะสำหรับพวกเราผู้นำทุกๆท่านเลยนะครับทั้งห้อง แบบนี้ที่เป็น OPP หรือว่าห้องออนไลน์นะครับก็ยินดีต้อนรับนะครับอย่างเป็นทางการเลยนะครับ
Come and join us now.